จริงเหรอ เอาเลย
แต่ว่าพวกเฟสนะ
เอาหวยก้อยใช่
วันจันทร์
ถ้าหวยก้อย
3 2
มันเข้ากับเธอเหมือนกันนะเพราะว่าไหว้พระจันทร์ของเรื่องความรัก เอ้ยเป็นไงฉัน ใช่แต่เราเป็นยังไงบ้างถึงวันนี้ได้ทำเป็นแบบครั้งแรก
ได้ลองทดลองทำขนมพระจันทร์
รุ่งเรืองนะเราอยากให้เธอสุขภาพดีนะอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องเราเลยรู้สึกว่าเป็นขนมที่มีความหมายค่ะ
และซึ่งปีนี้จะทำแจก
อะไรนะคะ
จะทำแจกปีนี้
เลยพี่ๆเอาเลยไหม
เป็นไงเมื่อกี้มีการแบบ ตอนที่มันออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนตอก <laughs> เหมือนแบบโป๊กๆอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะออกก็โอเคออกก็โอเค
ชอบรสชาติไหนชอบรสชาติไหน
จริงๆอะชอบหมอนทองไข่เค็มที่สุดแต่ตะเกียลองชิมอะแล้วรู้สึกว่าชอบบัวกับมันม่วงเพราะว่าเป็นรสชาติที่แบบไม่ได้เคยแบบกินขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกลมกล่อมกินกับชาร้อนอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกเข้ากันดี
เรียกว่าอร่อย
แต่เรียกว่าหาซื้อได้ง่ายเนาะS&P
หาซื้อง่ายมากค่ะ
จริง
พูดตรง S&P อยู่กันมานานนี่คือ 50 ปีของเขาแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าขนมเป็นเรื่องที่ขึ้นชื่อสำหรับ S&P มากแล้วพอตอนนี้ยิ่งใกล้เทศกาลที่กำลังจะไหว้พระจันทร์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย 29 กันยายนไม่ต้องคิดอะไรมากก็ซื้อขนมไหว้พระจันทร์ S&P นี่แหละใช่ถูกต้องหาซื้อง่ายแล้วก็มีรสชาติเยอะมากค่ะ 16 รสชาติเพราะฉะนั้นคือต้องถูกใจทุกคนสักรสชาติแน่นอน
คุณก้อยจะชวนเพื่อนๆชาวแก๊งคนที่ยังโสดมาไหว้ไหม
เพื่อนก็แล้วแต่แต่เราไหว้แน่
แล้วเราขออะไร
ไหว้ขออะไรก่อนก้อย
ก็ความสุขความรุ่งเรืองอะไรก็ว่าไปก็ขอทุกเรื่องแหละขอทุกเรื่อง
แล้วก็ไหนๆก็เข้าเรื่อง
ความรักหรอ เราก็คงขอแหละขอให้เจออะไรดีๆเราก็ต้องขออยู่แล้ว
ให้เจอคนที่เป็นแขกรับเชิญหรือเปล่า
ใช่ช่วงนี้แขกรับเชิญแซวหนักมาก
คือคนก็
จาก BamBam กันเลยอ่ะ
คน อ๋อพี่ BamBam
เอาไมค์ก่อน
เอาไมค์ก่อน
เอาไมค์ก่อนหลายคนเชียร์
ที่ไม้อะคะ
ทำไมมันล็อกแรกขนาดนั้นนะ
ตื่นเต้นอะไรไม่รู้จริงๆไม่ได้มีอะไรนะคือต้องยอมรับก่อนว่ารายการถ้าหนูรับอะมันคือรายการอ๋อเหรอมันคือรายการที่มันเป็นรายการที่สร้างเคมีอยู่แล้วเวลาเราไปเราจะไปด้วยพลังงานที่ว่าขึ้นรถ30 นาทีโสดอะพี่เพราะฉะนั้นมันก็จะก้อยว่าแล้วบวกกับ ตอนนี้เราก็ไม่ได้มีพันธะอะไรเราก็ไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็แอลได้เต็มที่อย่างเงี้ยเหรอ
เออ ถูกต้อง
เออ
เราเลยรู้สึกว่าคนอาจจะเชียร์เพราะว่าดูมีเคมีอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ
แต่มันมี moment เขินๆกันอยู่นะ
ชุดเหมือนกัน
เออ
อ่ะอันเนี้ยตอบคำถามเพื่อนเธอถามแล้ว
อ่ะ อ่า
บอกว่าทำไมชุดคุยกันหลังไมค์หรือเปล่า อันนี้ยังไงคะคุณก้อย
คือ ไปถามพี่ไหม ไม่ใช่เอางี้เอาโดยสรุปเลยนะไปโดยสรุปเลยคือเป็นพี่น้องแบบที่แบบน่ารักน่ารักกัน
สรุปเลยสรุป
สเปคไหมคะสเปคไหมคะ
เขาน่ารักนะก็ว่า ก็โตมากับบ้างธรรมชาติเคยไปถึงว่าก็รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นไอดอลทั้งไม่ใช่แค่พี่ไมค์ทั้งพี่ก๊อฟด้วยทั้งพี่ก๊อฟพี่ไมค์เป็นคนที่เราชื่นชมอยู่แล้วค่ะ
เออ อ่ะ
ความสนิทสนมเบอร์ไหนก้อย
เออ
มันก็คงไม่ใช่เพื่อนที่อยู่กันมา10
ตอนนี้
ปี <laughs> ก็คือเป็นแขกรับเชิญที่เรารู้สึกว่าพี่เขาน่ารัก มีความแบบ ห่วงใยกันอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
ใช้คำว่าห่วงใยด้วยว่าแบบสมมติว่าแฟนมีตอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่ายินดีด้วยแล้วอย่างเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตเราก็รู้สึกว่าเรายินดีกับเขาอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อแสดงว่าเราก็มีการคุยนอกรอบกันอยู่บ่อยๆเหมือนตามที่เพื่อนเราแซว อันนี้พี่เอาตามคลิปเลยนะเอาจริงพี่ไม่ได้พูดอันนี้เลยนะ
ไม่ใช้คำว่าบ่อยอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าคุยบ้าง
อ๋อก็มีการคุยนอกรอบบ้าง
ไม่ก็คุยกันบ้างซึ่ง ไม่ใช่แค่พี่ไมค์นะหมายถึงว่าแขกรับเชิญอ่ะเวลาเราร่วมงานกันอ่ะมันก็จะกลายเป็นเพื่อนหมาย
อ๋อ
อืม
ถึงว่า get ไหมมันไม่ใช่แบบแขกรับเชิญถ่ายงานเสร็จไอแยกใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกๆคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเราเราก็คุยกันได้อยู่แล้ว
จริงรู้สึกที่หลายคนเชียร์หนักมาก
หลังจาก
ก็ขอบคุณค่ะดีใจก็หมายถึงว่าใครชอบเราคู่กับใครเราก็ happy อะไรอย่างเงี้ย
ได้คุยกับไมค์ไหมคะเรื่องนี้ว่าคนเชียร์
ก็ขำพี่ไมค์บอกว่ามันแบบดูเรื่องใหญ่เรื่องโตเนาะก็ขำๆกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่ะแล้วถ้าหลายคนลุ้นเลยเฮ้ย spark กันจริงอะไรอย่างงี้
แล้วมันเชียร์ขึ้นไหมอ่ะเออ
มันเป็นไปได้ไหม
ค่อยว่า
อ่าอึกอักอึกอักละอึกอักละ
ก้อยคิดนานจังนะ
ไม่ใช่ เพราะเราจะตอบเราต้องไอ้นี่ไงเราแค่รู้สึกว่า
เอออ่ะยังไงบ้าง
อย่างที่บอกคือไม่รีบหนูว่าพี่หนูไม่รู้ที่ไมค์แต่อย่างตัวก้อยก็รู้สึกว่า อย่างที่บอกไม่รีบกับอะไรเลยอะไรเงี้ยก็ค่อยๆดูไปแต่ถ้าเท่าตอนนี้พี่ไมค์พี่น้องเลยค่ะ
อ่า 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 พี่น้อง
พี่น้องเนี่ยรัก
เขาไม่มีมาแอลมาแบบหยอดเล่นน่ะในรายการเหรอที่เราคุยกันนอกรอบ เออ
ไม่ ก็น่ารักคุยกันน่ารัก
อ่า
ถามตัวเขาจีบไหมเขาจีบ
เวลาเราถามว่าใครจีบเราแล้วเราบอกว่ามีคนจีบเรามันดูตลกเนาะมันดูแบบว่า
เออ
เวลาเราเรื่องก็เราสวยเหรอ
ก็เราสวย ใช่ เราต้องภูมิใจยายก้อย
เธอก็โยนไปให้ถามเขาสิ
เออ เราสวยแล้วจบไงเออ
สี่แรง
จบเหรอ
เออ
เรา
ไม่เราก็ถามว่าจีบไหมอะไรอย่างงี้ต้องไปถามเขาแต่ว่าถ้าก้อยว่าไม่เป็นพี่น้อง
เออ
จริงๆเปอร์เซ็นต์มีโอกาสจะพัฒนาไปต่อได้ไหม
น่ารัก ถ้าตอนนี้ก็ พี่น้องค่ะตอนนี้พี่น้องน่ารัก
แต่คือยังไม่ได้คุยอะไรกันที่เป็นเรื่องเป็นราวว่าเอ้ยมันจะจีบกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
หนู ไม่คือน่ารักแบบเฮฮาตอนเห็นข่าวก็ทุกคนก็รู้สึกแบบตลกดีนะอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองคอนเทนต์สนุกสนาน
ไม่ อ่ะ งั้นไปอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรกัน
แบมแบมจำผิดแล้วหนึ่ง
แบม
อันนี้ตลก
ยังไง
คือตอนนั่งกับคือ BamBam น่ารักมากเลยอะรู้สึกว่าเป็นคนที่มีความธรรมชาติสูงมากอันนี้แบบชื่นชมมากแล้วเขาก็นั่งอยู่อะไรเงี้ยเราก็พูดขึ้นมาพี่ มีแฟนไม่ใช่หรอ
เออ
คือเราก็ต้องคิดเพราะว่าเราเพิ่งเลิกใช่ไหมเราก็อ๋อโอเคเอาเราก็คงคิดว่าอ๋อพี่มิกกี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เออห่อหมก
พี่ก้าวไม่ใช่หรอ หน้าไอวีลอยพึบขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ ผิดผีไปหมด ใช่แบบโอ๊ะอะไรกันคะอะไรอย่างเงี้ย
ผิดผี
ทำอะไรผิดผี
เรางงมาตอนนั้นแบบ
ผิดผี
ผิดผี
เราแบงค์ป่ะเพื่อนเพื่อนสามคนก็แบบมีเออ
ช็อต feel
ก็คือเหมือนหน้าช็อกกันไปสามคนอะแล้วก็แป๊บนึงอะก็บอกแบมแป๊บนึงนะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นก้อยกับก้าวหรอ
เขาอินกับละคร
อ้าวแล้วเขาก็เลยบอกว่าคลิปไงแบบออกคลิปแล้วเป็นแฟนกันไม่ใช่หรออะไรเงี้ยเอามันเป็นซีนหนึ่งใน6ฉากอะไรประมาณนี้ค่ะเขาได้ดูซีนนั้นใน
อ๋อ
Explore แล้วเขาบอกว่า
เออ
ก็เลยคิดมาตลอดว่าเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
จริงรู้สึกไงคะเขาผิดผี
ก็คือรีบบอกวีเลยว่าเป็นไงจริงๆคนที่คบก้าวไม่ใช่เธอจ้ะ
อ่า
คือฉัน
การบัฟเรากลับ
วีก็ด่าค่ะว่าไปซุ่มเมื่อไหร่
แล้วพอเราบอกเขาเขารู้สึกยังไงเบมเขาพูดยัง
แบบฮ่า
แบบว่าไงบ้าง
ไง
ก็แบมก็หรอเหมือนเขาน่าจะเข้าใจสิ่งนี้มานานแล้วอะเพราะว่าแบบ
เขาเชื่อแล้วเนาะ
ก้อยกับ เก้า จิรายุเป็นแฟนกัน
อืม
อะไรประมาณนี้แต่พอบอกเขาก็ขำๆค่ะน่ารัก
วาวุ่นไหมคะทีนี้
วาวุ่น
วาวุ่นวาวุ่น
วาวุ่นไหมเออ
เราก็วาวุ่นเลยเดี๋ยวกลัวโดนเพื่อนด่าเลย
ไม่หรือว่าไอเราก็สวยซะด้วยสิ
ไอเราก็สวยซะด้วยสิ
ก็จริง
อันนี้ไม่ได้เพราะว่าผิดผีนะฟ้าผ่าด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็ขำๆแล้วก็บอกก้าวด้วยไอ้ก้าวตอน คือก้าวก็ไม่เก็บหน้าเลยบอกว่าก็บอกว่าเฮ้ยเขาบอกว่าเราสองคน BamBam บอกว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน มันคิดอะไรเขาคิดอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
สีหน้าเขาแสดงออกชัดเจนเลย
ว่าไม่กับรักแฟน
เก้าคือวาวุ่นจริงละเก้า
เขาวาวุ่นกับแฟนเขา
แต่ก้อยก็แบบ happy เนอะที่เขาติดตามผลงานเราไม่คิดว่าคนอย่าง BamBam จะติดตามเนาะ
เขาน่ารักค่ะเขาน่ารักแล้วเขารู้สึกว่าเขาติดตามคอนเทนต์ไทยในหลายๆคอนเทนต์มากที่เราเซอร์ไพรส์มีแบบอันนึงอ่ะที่เขาเปิดแล้วเขาก็บอกว่า เป็นกินอาหารอีสานอ่ะแล้วก็เหมือน ASMR อาหารอีสานอ่ะแล้วเขาก็บอกว่า หิวดูอย่างเงี้ยเลยหิวเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเสพคอนเทนต์ไทยเยอะแบบน่ารักค่ะ
แต่ว่าเขาก็มีเวลาถามเขาว่าผู้หญิงในสเปคเขาอะไรที่เขาบอกว่าเจอเป็นต่างชาติเขาก็มองหมอ เขาก็จิ้มมาที่เราถ้าเกิดสามคนเลย
ก็ว่าอาจจะเพราะเราหน้าแปลกกว่าอีกสองคนมากกว่า <laughs> เขาอาจจะตอบเพราะว่าเราแบบว่าเดินขนานกันมาสามคนแล้วสองคนนั้นอาจจะคล้ายๆกันอะไรเงี้ยประมาณนี้ช้อยมันไม่อยู่
เออ สวยว่ะ
ช้อยมันไม่อยู่สามเนาะ
โอ้เราก็สวยแล้วคือ
เราก็
ใช่เขาสวยนะ
วาวุ่นอ่ะ แล้วก้อยไม่มีแฟนเหรอลูกยังไงลูก
สวยจะไปเป็นเรฟ
<laughs> จับจับ
มีไหมอาถามตรงๆ
เออ
จับมือจับมือพี่แจ็คเหมือนมีพิรุธนะเหมือน
ไหนๆก็ จะไหว้พระจันทร์แล้วอ่ะ
เอาจริงๆป่ะ
แบบ
เออ
ก็รอไหว้พระจันทร์อยู่นะ
เอาจริงๆเฮ้ยพระแม่รัศมีอะไปขอไหมอ่ะขอ
เออแต่เขาไปโคบเธอ
ไม่แต่ว่า
มีนะ
เป็นคน
มีคนบอกให้ก้อยไป
เขามีคนเอาเธอไปเป็นเรฟนะใช่ใช่มีโพสด้วยไปถูพระแม่รัศมี
มีคนบอกให้ก้อยไป
เออ
ก้อยว่านะ เราก็คงต้องขอกันบ้างอะแต่ว่าถ้าตอนนี้พูดตรงๆเลยไม่ได้ ก็คือเปิด
อืม
อะไรเข้ามาก็เปิดรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามีแบบจะมีแฟนเร็วๆนี้ไหมก็บอกเลยว่าไม่แน่นอน
แปลว่ามีคนเข้ามาเยอะ
จีบเยอะอะ
ไม่ขนาดนั้น ถ้าเราพูดแล้วมันมั่นอะเนาะ
เออ
เราพูดแล้วมันมั่น
นับหมดไหมคะมือ
ไม่เยอะขนาดนั้นไม่เยอะขนาดนั้น
ไม่แต่เราได้ยินว่าก้อยคนจีบเยอะจริงนะ เออ
มีอ้อแออ้อแอบ้างทักทายกันตามภาษา
แล้วคือ
เขาทักเยอะไหมคะ
แล้วเราจะเลือกใครเนี่ยมันมีคนฝากถามมาด้วยนะบางทีอ่ะ
คนไหนคนไหนฟังถาม
พูดไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าใดๆก็คือว่าทำไมยังไม่เลือกอ่ะ
คนไหนฟังถาม เพราะเราไม่รีบไงพี่มันเพิ่ง
มันยังมัน
ใช
ยังโสด่
แต่มันก็นานแล้วนะก้อย
เออ
เออพักใหญ่
นานมาเรานานเท่าไหร่แล้ววะ5 เดือน
ประมาณ4 6 7 เดือนอ่ะ6
6 เดือน
เออมันจะครึ่งปีแล้วว่า
7 เดือนประมาณนั้นอ่ะ
อืม
เออ
เออก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
<laughs>
เออ
มันไม่รู้สึกว่านานขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ยังมีความสุขกับการที่แบบเราโสดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แต่จริงๆอ่ะโสดอ่ะ มันสะ มันตาวาวเหมือนกันนะ
เออ
เออมันก็รู้สึกว่าเออใช้เวลาหน่อยใจเย็นๆอะไรเงี้ยแล้วคนที่บอกตลอดว่าใจเย็นมากคือแม่
เออ
อ่า
เขาก็จะบอกตลอดว่าเออเออใจเย็นๆแล้วด้วยวัยเราแล้วด้วยถ้าปกติอย่างที่บอกเวลามีแฟนมันค่อนข้างใส่เต็มอะไรมาเนี้ย
เออ
ก็เลยเออใจเย็นๆดูดีๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่เหมือนช่วงนี้เรา fulfill กับตัวเองไหมข้างในมันเต็มอ่ะมันก็เลยไม่ต้องมาแบบ
ด้วยแล้วก็เหมือนหาทำเยอะเดี๋ยวทำแฟนมีตทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามีอะไรทำเยอะแล้วข้อดีเพื่อนก็อยู่ดีๆก็ดันโสดอะไรด้วยกันไม่รู้
เออ ทยอยทยอย
เหมือนอยู่ดี
อร่อยก่อน
อยากใช้คำว่าทยอยกลัว
เอา
<laughs> ใช่
เอาจริงนะเพราะยังไอ้สองคนอีกคนนึงจะแต่งงานแล้ว
ใช่ ใช่ คือตอนแรกมันเหมือนกับค่อยๆมาค่อยๆมาอะไรประมาณนี้เราก็
เออ ตอนนี้สามปะ
สามเพื่อนมีเจ็ดเรากลัวมากอย่าสี่นะเพราะถ้า
สามแล้วเนาะ เออ
เออ
สี่อ่ะโหขนหัวลุกเลย
เออ
ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะรู้สึกว่าเป็นช่วงชีวิต
แต่
ที่ได้ใช้เวลากับตัวเองแล้วก็แบบเออค่อยๆดูไปประมาณนั้น
เออ
อืม
จบสวยว่ะ
อ่ะถึง
โอเคนะถ้างั้นอ่ะ
เรื่องที่คนทำเอาเล็บเอารูปเราไปทำเล็บเป็น
ใช่ไปขอ
เอาไปขอพระแม่รัศมีขอให้มีแฟนเหมือนเรา
ไปขอพระแม่รัศมี ให้แฟนหน้าเหมือนเรา
เราได้เหมือนเราจริงๆอ่ะ
ใช่เขาแชร์สนั่นเลย
เออ
เขาเหมือนหนูเนาะ
เออ
เรายังแชร์เลยอ่ะอัน
เออ
เออ
นั้นอ่ะ
ใช่เพราะว่ามีแต่คนพิมพ์มาแล้วขนาดเราดูอ่ะ เหมือนเราตอนเด็กเลยเนาะเป็นน้องปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออก็แชร์ขำๆสนุกสนุก
เออ จริงรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเออเขาเอาเราไปเป็น reference ตรงนี้
เออ เราเป็นเรฟคนหนึ่งที่แบบว่าเขาอยากมีแฟนเหมือนเราเหมือนหน้าเหมือนเราเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เออ
<laughs> ก็ดีก็ดีเวลาเห็นอะไรแบบนี้ก็รู้สึกน่ารักรู้สึกว่าเฮฮาแต่จริงๆเขาทำเยอะมากเลยปะใน TikTok มันเหมือนกับ
ใช่ใช่มันเป็นคำฮิต
ใช่มันเป็นแบบตอนนี้เป็นคอนเทนต์ที่ฮิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเราจะให้พระแม่ลักษมีเนี่ยเราจะใคร
เราจะเอารูปใครให้
เราจะขอหน้าใครไปขอดีเออเอาผู้ชายคนไหนดี
เราจะรูปใครเราจะเอาหน้าใคร ใช่
มีไหมมี
เราแอบคิดยังแอบคิดยังเอาใครดี
ยังอยู่ในช่วงแอบคิดไงยังคิดออกมาไม่ได้
เออ อยู่ในช่วงศึกษาข้อมูลกำลังร่างโครงสร้าง
มีเสนอไหม
มีโอ้โหตัวเองไม่รอดเลย
อะไรนะ
แต่ก้อยมันกล้าถามเธอสวยขนาดนี้
ไอ
ไม่ที่ยืนอยู่นี่ไม่มีผัว
เออ
คนสัมภาษณ์ก็ไม่มี
โอ้โห
แล้วเราขอพระแม่ลักษมีไหมเรามีขอจะบอก
ก็บอก มันไม่มีถึงไถามก้อย
ขอแล้วพระแม่บอก ดูเบ้าหน้าด้วยก็เหนื่อย
เอาจริง สเปคก้อยเป็นยังไงคนใหม่ต้องเป็นยังไง
อ่า
เออแนวไหน KFC
เอออยากรู้
ช่วยวิเคราะห์
พี่ว่าเอาจริงป่ะไม่รู้เอง
เออ
คือถ้าข้างนอกสมัยก่อนนะก็จะมีทางที่ชอบก็จะชอบแบบ ไทยไทยคมคมอะไรเงี้ยแต่พอโตๆขึ้นมาก็หรือเราพักก่อนไหมข้างนอกอ่ะแล้วเราก็เอาคุยกันรู้เรื่องอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออ
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แบบคิดขนาดนั้นเลยว่าต้องยังไงแต่ก็ว่าต้องทำให้ก้อยเป็นตัวเองได้พูดสิ่งที่ตัวเองคิดจริงๆได้อะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
เออ
เออประมาณนั้นนะ
ต้องใช้เวลาเยอะแหละ
ใช้เวลาก็ว่าใช้เวลา
เท่าไหร่ดีจ๊ะเดี๋ยวเราสิ้นปีนี้แล้ว
แสดงว่าต้องปีนี้ไม่มีแน่เอาปี
ใช่
ขอไหว้พระจันทร์ขอ
หน้าแน่รอปีหน้า
ว่าพระจันทร์ปีนี้หรือปีหน้า
ให้เวลา บอก บอกไหว้พระจันทร์กี่เดือน
หน้าหนูดูเศร้าปะ
ต้องกำหนดเวลาเลยนะ
ไม่เศร้าเธอสวยจะตายอ๋อ
ไม่ทราบเธอสวยไงโสดแล้วสวยขึ้นเยีอะ
ไม่ม อุ้ยขอบคุณค่ะ
จริง
จริง
อุ้ยเราเจอแต่เด็ก
แล้วว่าเราสวยไหมคะ
สวย
เราสวยขึ้นไหมพอเราโสด
สวย
ก็ประมาณนึง
ว่าพูดแล้วตอนเนี้ย
ก็ ก็โอเคก็โอเคปีนี้ไม่มีก็ว่าไม่มีแน่ๆค่ะ
ปีนี้ถึงต้นปีหน้าไม่น่ามี status เนาะ
ก็ว่าไม่มีเออคิดว่าไม่มี
แล้วหนุ่มๆรอไหวกันเยอะมากนะเข้ามาหาตอนนี้อะ
เออแล้วหมอดูยังดูอยู่ไหมอะหมอดูบอกว่าตอนไหนอะ
เฮ้ย อยากดูมากเลยอะตอนเนี้ย เดี๋ยวรอก่อน
พูดดังๆพูดดังๆ
ไม่แค่รู้สึกว่า ยังไม่ได้เจอหมอดูแบบจริงๆจังๆไม่ได้ดูหมอดูจริงๆมันจังมานานแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เหมือนชีวิตเราก็วนเวียนเรื่องนี้เหมือนกันนะ
เออแต่ก็มีแผนว่าจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงใช่ไหม
เอออยากเออ คิดว่าอยากเหมือนกันเดี๋ยวพาเพื่อนไป
อ่า
อ่า
ใช่ค่ะประมาณนั้น
อ่ะโอเค
รู้เรื่อง
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอออินเสิร์ตเลยค่ะ
ได้จ้ะ